สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาใช้งานตัว map method นะครับ ตัว map เนี่ยเป็นการ store ค่าของ data type ชนิดใดก็ได้นะครับ ไว้เป็นคู่คู่ สมมุติเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวแล้วเราก็จะกำหนดนะครับค่า value ของมันให้เป็นคู่ โดยนะครับตัวแรกตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว key ด้านหลังก็จะเป็น value โอเค สมมติผมยกตัวอย่างนะครับเป็น store เรามีร้านค้าอยู่แบบนี้ แล้วก็เราจะให้มันแสดง list รายการแล้วก็ราคาสินค้า ทีนี้เราก็จะใช้ตัว map method นะครับ วิธีการตัวแรกเราจะพิมพ์คำว่า new ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยคำว่า map จากนั้นวงเล็บเปิดนะครับนี่แล้วใส่แล้วก็ใส่วงเล็บสี่เหลี่ยม ภายในด้านในเราก็จะใส่วงเล็บเหลี่ยมอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็จะใส่ key key เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนรายการ สมมติว่า Apple นะครับ แล้วก็ใส่คอมมา จากนั้นด้านหลังก็จะเป็น value ก็คือราคานั่นเอง ตามด้วยคอมมานะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ตัวถัดมา รายการถัดมา สมมติว่าเป็น orange ถัดมานะครับ ถัดมาจะเป็น coconut แบบนี้ สิบห้า แล้วก็ตัวนี้เป็น banana ให้เป็น ยี่สิบ เอาสี่อย่างแบบนี้พอนะครับ ถัดมาเราจะให้มันแสดงรายการทั้งหมด โดยเราจะใช้ตัว arrow นะครับ arrow function expression โดยนำเอาชื่อของ map ของเราก็คือ store แล้วก็มาใส่ for each for each เนี่ยก็คือการแสดงรายการค่าทั้งหมดออกมา จากนั้นตามด้วยวงเล็บภายในด้านในเนี่ยเราก็จะใส่พารามิเตอร์สองตัว ตัวแรก value ตัวที่สอง key นะครับ อันนี้คือเป็นการใส่พารามิเตอร์ของ map เนี่ยโดยตรงนะครับ เราจะใส่ value ไว้ด้านหน้าแล้วก็ key ไว้ด้านหลัง ถัดมาเราก็จะใส่ลูกศรแบบนี้ อันนี้คือตัว arrow แล้วก็ตามด้วย console log แล้วก็ให้มันแสดงโดยด้านในนี้จะใส่เป็น template literal โดยการใช้ dollar sign แล้วเราก็ตัวแรกเราจะใส่เป็นตัว key ก่อน จากนั้นก็ตามด้วยตัว value value แบบนี้ตามด้วยบาทแบบนี้ ก็เซฟปุ๊บมันก็จะแสดงนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็น key ด้านหลังเป็นเป็น value ทีนี้ถัดมานะครับวิธีการใช้งานตัว map method นี้ก็จะมี วิธีย่อยๆในการใช้งานหลายอย่าง อย่างเช่น การใช้ get get นะครับก็คือ การ get ค่า value ด้านหลัง สมมุติเราจะ ซื้อสินค้าแล้วเราจะรวบรวมราคาราคารวมนะครับว่าเท่าไหร่ สมมติ เรากำหนดตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวชื่อว่า total เป็นราคารวม ให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เริ่มต้นก่อน จากนั้นเราบอกว่าใช้ get นะครับ เราก็จะ ใส่ชื่อของตัวแบบนี้ไปก่อน store นะครับ แล้วก็ใส่ get เข้าไป get อะไรนะครับ เราจะใส่ด้านในเนี่ย เราจะใส่เป็นตัว key สมมติว่า apple เราจะใส่ apple เข้ามา ตัวนี้ แล้วเราก็จะ ครับตัวนี้เนี่ย get แล้วก็ใส่ key ด้านในเนี่ย มันจะเก็บค่า value value ของมันคือ ห้า นะครับ ทีนี้เราจะเอา ห้า ตัวเนี้ยไปบวกกับ total ก็คือ ศูนย์ total ตัวนี้ไปบวก บวก ห้า มันก็จะได้ ห้า แล้วเราก็ แสดงออกมาทางคอนโซลเป็น console log แล้วก็แสดง total ออกมา มันก็จะได้ ห้า ด้านบน ถ้าเกิดว่าเราต้องการบวก orange เข้าไปอีกครับเราก็ก๊อปตัวนี้ มาวางด้านล่างแล้วก็ใส่ key เข้าไป key orange นะครับ store get orange ตรงนี้มันจะไปเก็บค่า value ก็คือ สิบ นะครับ มันก็จะบวกเพิ่มเข้าไป บวกเพิ่มจาก ห้า เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สมมติเพิ่ม coconut เข้าไปอีก ก็จะกลายเป็น สามสิบ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ใช้งาน get ถัดมา ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็ set นะครับ set เนี่ยจะเป็นการเพิ่มรายการเข้าไป เราจะใช้ตัวชื่อ map นะครับ ชื่อ store แล้วก็ใช้ set แบบนี้ แล้วเราก็จะเพิ่มตัว key เข้าไป สมมติเราจะเพิ่ม strawberry เข้าไป strawberry แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย value ของมันสมมติว่า ยี่สิบห้า เพิ่มแบบนี้เข้าไปนะครับ กด save ปุ๊บ ตัวรายการ strawberry เนี่ยมันก็จะมาเพิ่มอยู่ด้านล่างสุดแบบนี้ อันนี้คือการใช้ set ก็คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มค่า data type เข้าไปนะครับ เพิ่มคู่เข้าไปด้านใน จากนั้นถ้าเกิดเราใช้อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว delete ตัว delete เนี่ยก็จะเป็นการลบ โดยด้านในเนี่ยเราใส่ ใส่เพียงแค่ value ใส่เพียงแค่ key สมมติเราจะลบ strawberry ออกแล้วก็ ใส่ key strawberry เข้าไปแบบนี้ มันก็จะลบ strawberry ออกไปนะครับ ถัดมา เราจะต้องเอ่อเราต้องการเช็คนะครับว่ารายการเนี่ยมีอยู่หรือไม่ เราจะใช้ has ก็จะเป็น store dot has แบบนี้ has ที่แปลว่ามี ใส่วงเล็บแล้วก็ใส่ตัวที่เราจะเช็ค สมมติว่าเราต้องการเช็ค coconut ว่ามีหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะให้มันแสดงแสดงออกมาทางคอนโซลเป็น console log อ่าเป็น console log แบบนี้ ให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลด้วยนะครับ เซฟปุ๊บ มันบอกว่า true นะครับ true นี่ก็คือมีอยู่ แสดงว่ามี coconut อยู่ ถ้าสมมติเราใส่ strawberry เข้าไปเช็ค false นะครับ false ก็คือไม่มีนั่นเอง ถัดมาตัวสุดท้ายนะครับ dot size ก็คือเช็คจำนวนรายการทั้งหมดที่มีอยู่ just เราจะใช้เป็น store dot dot size แบบนี้ครับ แล้วก็ให้มันแสดงออกทางคอนโซล console log ใส่คร่อมวงเล็บ store size เข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อเช็ครายการทั้งหมด รายการทั้งหมดมีอยู่ สี่ รายการนั่นเอง อันนี้นะครับก็คือการใช้งานตัว map ครับหรือว่าการเก็บค่าเป็นคู่ๆ ด้านหน้าเนี่ยเป็น key ด้านหลังก็คือ value วิธีการที่จะให้มันแสดงนะครับ เราจะใส่พารามิเตอร์ตัว value ก่อนแล้วก็ตัว key ตามหลัง จากนั้นมันก็จะมี method นะครับที่ใช้เล่นกับตัว map เนี่ยหลายอย่าง อย่างเช่น get ก็คือเพิ่ม get เนี่ยก็คือนะครับไปเอาค่า value มา set เนี่ยเพิ่มรายการเข้าไป delete ก็คือลบ has เนี่ยเช็คว่ามีหรือไม่มี size เนี่ยเราจะนับจำนวนรายการ